คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วัน ก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาค 2 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 ของ 40 วันแล้ว เรายังอยู่ในหนังสือลูกาบทที่ 9 และ 10 ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ พระเยซูพาเปโตรยากอบยอน สาวกวงในใกล้ชิด 3 คนขึ้นไปบนภูเขาเพื่ออธิษฐานนะครับ ขณะที่พระองค์อธิษฐานหน้าตาของพระองค์ก็สว่างสุขใสดั่งสายฟ้าแลบ แล้วก็มีโมเสสกับเอลียามายืนข้างๆหนุนใจพระองค์ เพราะในอนาคตอันใกล้พระองค์จะต้องทนทุกข์กับการถูกจับไปฆ่าด้วยวิธีตรึงกางเขน และก็มีเสียงจากท้องฟ้าลงมายังสาวก3คนว่า ท่านผู้นี้เป็นลูกของเราซึ่งเราได้เลือกสรรไว้จงเชื่อฟังเขาเถิด ในวันรุ่งขึ้นเมื่อพวกเขาลงจากภูเขาแล้วฝูงชนกลุ่มใหญ่ก็มาพบพระเยซู ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งมาร้องอ้อนวอนให้ช่วยไปขับผีนะครับ เพราะลูกชายคนเดียวของเขาถูกผีสิง สาวกของพระองค์ก็ขับไม่ออก แล้วพระเยซูจึงสั่งขับไล่วิญญาณชั่วออกไป และส่งมอบลูกชายให้กับชายคนนั้นนะครับ ขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นอัศจรรย์ใจกับฤทธิ์อำนาจของพระเยซู พระองค์กลับบอกเหล่าสาวกว่า อีกไม่นานเราจะถูกทรยศให้ตกอยู่ในมือมนุษย์ แต่เหล่าสาวกไม่เข้าใจว่าพระองค์หมายถึงอะไร และก็ไม่กล้าถามพระองค์ เอาแต่ซุบซิบถกเถียงกันว่าใครจะได้เป็นใหญ่ที่สุดในบรรดาเหล่าสาวกด้วยกัน ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า เหตุใดพระเยซูหลังจากขับผีออกแล้ว จึงกล่าวย้ำกับเหล่าสาวกว่า อีกไม่นานพระองค์จะถูกทรยศและตกอยู่ในมือมนุษย์ แต่เหล่าสาวกยังไม่เข้าใจและไม่กล้าถามพระองค์ มัวแต่ซุบซิบถกเถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่ที่สุดในบรรดาเหล่าสาวกด้วยกัน พี่น้องที่รักเลมาที่ผมได้รับก็คือมาถึงตอนนี้เหล่าสาวกก็ได้เห็นการอัศจรรย์ขับผีอีกแล้วนะครับ ซึ่งพวกเขาก็ขับไม่ออกกัน แต่พระเยซูแค่สั่งครั้งเดียว ผีมันก็ออกทันที ตอนนี้เหล่าสาวกตื่นเต้นดีใจ และมั่นใจสุดๆว่าพระเยซูมีสิทธิอำนาจของพระเจ้า เป็นผู้ถูกเจิมจากพระเจ้าแน่ๆ ในสมองของเหล่าสาวกอาจกำลังคิดว่า พวกเขากำลังติดตามกษัตริย์ของชาวยิวที่จะมาปลดปล่อยอิสราเอลจากการเป็นเมืองขึ้นของโรมัน พวกเขาคิดแต่ในแง่มุมด้านกายภาพนะครับ แล้วก็เอาแต่ถกเถียงกันว่า เมื่อพระเยซูเป็นกษัตริย์แล้วสาวกคนใดจะมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นอะไรกันบ้าง ใครจะได้เป็นใหญ่ที่สุด ดังนั้นพระเยซูจึงต้องพูดย้ำว่า เดี๋ยวอีกไม่นานพระองค์จะถูกทรยศและจะถูกประหารชีวิต เพื่อจะได้หยุดความคิดฟุ้งซ่านของการเป็นใหญ่เป็นโตของเหล่าสาวกเอาไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้พวกเขาก็หน้ามืดตามัวกับโอกาสที่จะได้ตำแหน่งใหญ่โตในฐานะผู้ติดตามกษัตริย์เยซูแล้ว เขาจึงไม่เข้าใจคำพูดของพระเยซูครับ เพราะเห็นพระองค์มีฤทธิ์อำนาจมากมาย เดินบนน้ำได้ ทวีคูณขนมปัง เลี้ยงคน 5,000 ครอบครัวได้ ขับไล่ผีได้ รักษาโรคได้ ห้ามพายุได้ เขาจึงสรุปว่าพระเยซูเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ของอิสราเอล และพวกเขาอาจจะได้เป็นขุนพลหรือเป็นแม่ทัพของพระองค์ พระเยซูจึงต้องเบรกความคิดฟุ้งซ่าน อยากเป็นใหญ่เป็นโตเอาไว้ก่อนนะครับ โดยบอกพวกเขาว่าเดี๋ยวอีกไม่นานพระองค์ก็จะตายแล้วครับ แต่พวกเขาไม่เข้าใจว่าพระองค์หมายถึงอะไร ที่บอกว่าจะถูกทรยศและตกอยู่ในเงื้อมมือของมนุษย์นะครับ จากนั้นต่อมาเมื่อไทม์ไลน์ของพระคัมภีร์ดำเนินเรื่องมาถึงตอนนี้ พี่น้องที่รักเวลาคุณอ่านพระคัมภีร์ให้คุณคำนึงถึงไทม์ไลน์ของพระคัมภีร์ด้วยนะครับ ว่าแต่ละช็อตแต่ละตอนนั้นกำลังดำเนินเรื่องมาถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่พระเยซูใกล้จะถูก rapture ขึ้นสวรรค์แล้วนะครับ พระองค์เบนเข็มมุ่งหน้าพาเหล่าสาวกเดินทางลงใต้เพื่อไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ก็คล้ายๆเปรียบเสมือนจากสุโขทัยลงไปกรุงเทพนั่นแหละครับ พอเดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งของชาวสมาเรีย ก็คงประมาณว่าจากสุโขทัยไปถึงนครสวรรค์นะครับ สมมติว่านครสวรรค์เต็มไปด้วยชาวสมาเรียก็แล้วกันนะครับ ปรากฏว่าชาวสมาเรียไม่ต้อนรับพระเยซู ยากอบกับยอนก็โกรธมากนะครับ ขออนุญาตพระเยซูให้สั่งไฟจากสวรรค์ลงมาเผาทำลายหมู่บ้านนี้ แต่พระเยซูก็หันมาตำหนิสองคนนี้ และพาสาวกไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งแทนนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า เหตุใดพระเยซูจึงตำหนิเหล่าสาวกที่คิดจะสั่งไฟจากสวรรค์ลงมาเผาทำลายหมู่บ้านชาวสมาเรียนี้ พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่าชาวสมาเรียคือใคร คือชาวสมาเรียนี้นะครับก็เป็นชาวยิวที่อาศัยอยู่ใน อิสราเอลในช่วงเวลาที่ชาวยิวส่วนใหญ่ถูก บาบิโลนจับไปเป็นเชลยนะครับ แต่ก็มีชาวยิวนิดหน่อยที่หลงเหลืออยู่ในอิสราเอลและก็ชาวยิวเหล่านี้ก็ไปแต่งงานกับคนพื้นเมือง ที่เป็น คนต่างชาติในดินแดนอิสราเอลนะครับในช่วงเวลา 70 ปีที่ชาวยิวส่วนใหญ่ถูกจับเป็นเชลย ชาวยิวที่อยู่ในอิสราเอลนี้ก็ มีลูกมีหลานแล้วก็ลูกหลานเขาก็กลายเป็นลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่งยิวเหล่านี้ก็เรียกว่าชาวสมาเรียนะครับและชาวยิวก็จะค่อนข้าง รังเกียจชาวสมาเรียที่เห็นว่าพวกนี้เป็นลูกครึ่งนะครับไม่ใช่ยิวแท้ และชาวสมาเรียก็เลยรังเกียจชาวยิวด้วยเมื่อเห็นพระเยซูกับเหล่าสาวกจะเดินทางไป กรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาก็เลยไม่ต้อนรับนะครับ เหล่าสาวกกับพระเยซูจึงต้องเดินทางเลี่ยงไปเมืองอื่นแทน นะครับ นี่คือ บริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เร้าใจให้ผมไปค้นคว้าประวัติความเป็นมาของ คุณยากอบและคุณยอนนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมได้พบเจอข้อมูลว่า คุณยากอบเขาเป็นพี่ชายของคุณยอนนะครับ ในเวลานั้น คุณยอนมีฉายาว่าลูกฟ้าร้อง คือเขาเป็นคนใจร้อนบุ่มบาม จิตใจแข็งกระด้างก้าวร้าว พอเห็นคนสมาเรียในหมู่บ้านนี้ไม่ต้อนรับพระเยซูเขาก็โกรธจัด อยากจะเอาไฟจากสวรรค์มาเผาหมู่บ้านนี้เลย เหมือนที่พระเจ้าส่งไฟกำมะถันจากสวรรค์ลงมาเผาทำลายเมืองโสโดมและโกโมราคุณจำได้ไหมครับ แต่ต่อมาภายหลังจากที่คุณยอนเขาคลุกคลีกับพระเยซูไปเป็นเวลา3ปีกว่า และหลังจากที่เขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว นิสัยของเขาก็เปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ เขากลายเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้าในภายหลังนะครับ มันไม่ใช่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ แต่การที่เขาได้ใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้า และด้วยพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวเขา จึงเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของเขานะครับ และเขาก็กลายเป็นคนที่พระเจ้าใช้ได้อย่างมากมายเลยนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าในหนังสือฝากของจดหมายยอห์นนะครับ เป็นจดหมายฝากที่ยอห์นเขียนไปหนุนใจและเสริมสร้างคริสตจักรในเมืองต่างๆ ก็มักจะเต็มไปด้วยคำสอนเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ เขาเป็นอัครทูตแห่งความรักเลยนะครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเขามีฉายาว่าลูกฟ้าร้อง เป็นคนที่ ก้าวร้าวมากนะครับ ใจแข็งกระด้างไม่มีความรัก แต่หลังจากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสถิตในเขาและเต็มเปี่ยมเต็มล้น เขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะครับ ดังนั้นเป้าหมายของพระเจ้าสำหรับคริสเตียนเราคือ พระองค์จะเปลี่ยนแปลงข้างในของเราให้เป็นเหมือนพระองค์ก่อนนะครับ พระองค์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนภายนอก คือให้คุณกลายเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง แต่พระองค์จะเปลี่ยนคุณ จากภายในนะครับ จากคนแข็งกระด้างปราศจากความรัก กลายเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เต็มล้นด้วยความรักความเมตตาห่วงใยคนอื่นแบบเดียวกับพระองค์ไงล่ะครับ ส่วนเรื่องความร่ำรวยมั่งคั่งหรือไม่นั้น มันขึ้นอยู่กับว่าคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลง ภายในจากพระองค์มากน้อยแค่ไหน และถ้าเวลาเฝ้าเดี่ยวทุกๆวัน คุณตอบสนองการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในจิตใจของคุณไปเรื่อยๆ เสมอในทุกๆวัน คุณก็จะมีชีวิตที่เกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้านะครับ การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นจากข้างในตัวคุณก่อน แล้วจึงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตภายนอกนะครับ คล้ายๆคนที่ข้างในสุขภาพดี ข้างนอกก็จะดูสวยดูหล่อให้เห็นได้ชัดนั่นเอง คุณต้องมีสุขภาพจิตใจและสุขภาพจิตวิญญาณที่ดีซะก่อนนะครับ แล้วชีวิตภายนอกของคุณก็จะดีตามไปด้วยภายหลัง การเฝ้าเดี่ยวอ่านหรือฟังพระวจนะก็เปรียบเสมือนการกินอาหารฝ่ายวิญญาณนะครับ ส่วนการใคร่ครวญพระวจนะก็เหมือนกับการเคี้ยวเอื้องนะครับ และการสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เปรียบเสมือนการดูดซึมสารอาหารเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณนะครับ ซึ่งจะทำให้จิตวิญญาณของคุณเติบโตเข้มแข็งขึ้นในความสัมพันธ์กับพระเจ้า และ สุขภาพของจิตวิญญาณของคุณก็จะดีเยี่ยม แล้วมันก็จะส่งผลให้ชีวิตภายนอกของคุณดีตามไปด้วยนะครับ ต่อมาในลูกาบทที่ 9 ข้อ 57 กล่าวว่า ขณะที่พระเยซูเดินทางไปกับเหล่าสาวกมุ่งหน้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม ก็มีชายคนหนึ่งมาทูลว่าเขาจะขอติดตามพระองค์ไม่ว่าพระองค์จะทรงไปที่ใดเขาก็จะไปด้วย พระเยซูตอบว่า จิ้งจอก ยังมีโพรงนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่จะวางศีรษะ แล้วพระองค์ก็ทรงเรียกชายอีกคนว่าเจ้าจงตามเรามา แต่ ชายคนที่สองเขาก็มีข้ออ้างนะครับ เขาก็บอกว่า ยังไปไม่ได้ครับ พระเยซูผมขอไปฝังศพพ่อของผมก่อน พระเยซูจึงพูดกับเขาว่าปล่อยให้คนตายฝังคนตายของพวกเขาไปก็แล้วกัน ส่วนเจ้าจงไปประกาศเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า แล้วก็มีชายคนที่สามมาทูลว่า พระเยซูครับผมจะขอติดตามพระองค์ไปด้วย แต่ว่าขอไปร่ำลาคนในครอบครัวของผมก่อนได้ไหมครับ พระเยซูตอบว่า ใครที่จับคันไถแล้วยังเหลียวมองข้างหลัง ก็ไม่เหมาะกับการรับใช้ในอาณาจักรของพระเจ้า พี่น้องที่รักให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ในพระคัมภีร์ตอนนี้สะท้อนถึงคน3ประเภทที่จะติดตามพระเยซู และเขาจะต้องเป็นคนอย่างไรครับ เรมาที่ผมได้รับก็คือ คนประเภทแรกคือคนที่มาบอกพระเยซูว่าเขาตั้งใจจะติดตามพระองค์ไม่ว่าพระองค์จะไปที่ไหนเขาก็จะไปด้วย แต่พระเยซูตอบว่าอย่างไรครับ พระองค์ตอบว่าสุนัขจิ้งจอกก็ยังมีโพรง นกก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีแม้แต่ที่จะวางศีรษะ ความหมายก็คือการติดตามพระองค์นั้นไม่มีแม้แต่บ้านจะอยู่ ไม่มีแม้แต่หมอนจะรองศีรษะนะครับ ตรงนี้พระเยซูต้องการที่จะสกรีนกลั่นกรองคนที่ไม่เอาจริงออกไปนะครับ คือพระองค์ไม่ได้พูดให้ความหวังอะไรเลย ก็เพื่อให้คนที่มาพูดว่าเขาจะติดตามพระองค์ไปทุกหนทุกแห่งจะต้องฉุกคิดให้ดีซะก่อนนะครับ มันมีราคาที่จะต้องจ่ายในการติดตามพระองค์ คือถ้าคุณจะเป็นสาวกติดตามพระเยซูอย่างจริงจัง คุณต้องไม่มีห่วงกังวลอะไรกับปากท้องหรือความสะดวกสบายของคุณนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่าสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนะครับ คือในยุคสมัยปัจจุบัน พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสถิตอยู่ภายในร่างกายของคริสเตียนเราแล้ว เราไม่ต้องเดินทางและเหเร่ร่อนติดตามพระเยซูเหมือนสมัยนั้นนะครับ คือไม่ใช่ว่าจะไม่มีหมอน รองศีรษะเลยนะครับ คือการติดตามพระเยซูในยุคนี้ก็คือการติดตามวิญญาณของพระองค์ ซึ่งก็คือดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ตามเนื้อหนัง ถ้าพระเจ้าไม่ได้มีการทรงเรียกเป็นพิเศษให้คุณรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาที่โบสถ์คุณก็รับใช้พระองค์ได้ในที่ที่คุณอยู่นั่นแหละครับ ประกาศกับคนในครอบครัวในที่ทำงานและญาติพี่น้องเพื่อนฝูงในชีวิตประจำวันของคุณ ใครรับเชื่อแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณให้กับเขา คือคุณไม่ถึงกับจะต้องไม่มีบ้านไม่มีหมอนรองศีรษะแบบสาวกในยุคนั้นนะครับ แต่ความหมายลึกๆที่พระเยซูต้องการจะสื่อก็คือ การเป็นสาวกของพระองค์จะต้องไม่ไปยึดติด กับการปรนเปรอความสะดวกสบายให้กับเนื้อหนังของคุณมากเกินไป สำหรับคนที่ยังเสพติดวัตถุนิยม ก็จะไม่ใช่คนในสเปคของพระองค์ที่จะมาเป็นสาวกของพระองค์นะครับ คราวนี้มาดูคนประเภทที่สองที่ไม่ใช่สเปคที่จะเป็นสาวกของพระเยซู ก็คือคนที่ชอบมีข้ออ้างนะครับ เขาอ้างว่า ขอเวลาไปฝังศพพ่อของเขาก่อนแล้วจึงจะมาติดตามพระเยซู พระเยซูก็ตอบไปว่าปล่อยให้คนตายฝังคนตายกันไปเองเถิด ส่วนเจ้าจงติดตามเรามา ตรงนี้หมายถึงอะไรครับ คนตายฝังคนตาย ความหมายตรงนี้ก็หมายถึงคนที่ตายฝ่ายวิญญาณ ก็ไปฝังคนที่เป็นศพไงล่ะครับ แต่ว่าคนที่ มีจิตวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นคนตายนะครับ ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าพระเยซูสอนให้เขาไม่ต้องกตัญญูพ่อแม่นะครับ แต่พระองค์อยากรู้ความคิดในใจเขาว่า เขาก็แค่หาข้ออ้างที่จะไม่ติดตามพระองค์เท่านั้น เพราะในยุคสมัยนั้นคุณรู้ไหมครับ ถ้าพ่อใครตาย ก็จะเก็บศพไว้ในอุโมงค์ กว่าจะเอาไปฝังก็ต้องรอเป็นปีเลยนะครับ รอให้เหลือแต่กระดูกก่อนแล้วจึงค่อยเอากระดูกไปฝัง เขาอ้างแบบนี้เพื่อถ่วงเวลาที่จะไม่ต้องติดตามพระเยซูทันทีนะครับ มันก็คล้ายๆกับคริสเตียนในยุคนี้ที่อ้างว่า ขอให้ผมประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยซะก่อน อาจจะอีกหลายปีแล้วจึงจะมาติดตามเป็นสาวกพระเยซูไงล่ะครับ คนประเภทนี้ก็ไม่ใช่สเปคที่จะเป็นสาวกของพระเยซูนะครับ คราวนี้มาดูคนประเภทที่3ที่ไม่จัดอยู่ในสเปคที่จะมาเป็นสาวกพระเยซู ก็คือคนที่มาขอว่าขอตัวไปร่ำลาคนในครอบครัวซะก่อน แล้วพระเยซูก็ตอบไปว่าใครจับคันไถแล้วเหลียวหลังกลับก็ไม่คู่ควรกับการเป็นสาวกของพระองค์ ตรงนี้หมายถึงอะไรครับ ตรงนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าพระเยซูไม่สนใจความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะครับ แต่พระองค์อย่างรู้ในจิตใจเขาได้ว่าเขากำลังสองจิตสองใจ คือจะกลับไปทางเก่า หรือจะละทิ้งทางเก่า ไม่ใช่ละทิ้งครอบครัวนะครับ แต่ละทิ้งวิถีชีวิตเก่าๆ หมายถึงจับคันไถกำลังจะไถนาแล้ว แต่ยังเหลียวกลับไปมองข้างหลังอีก แทนที่จะเดินไปข้างหน้า คล้ายๆกับภรรยาของโลทคุณจำได้ไหมครับ ทูตสวรรค์ได้นำ ครอบครัวของเขา โลทกับภรรยาและลูกออกมาจากเมืองโสโดม เพราะพระเจ้ากำลังจะส่งไฟกำมะถันลงมาเผาเมืองนี้แล้ว แต่ภรรยาของโลทยังเหลียวหลังกลับไปมองเมืองนี้ด้วยความเสียดาย เธอจึงถูกสาปกลายเป็นเสาเกลือตรงนั้นไปเลย ดังนั้น คนในสเปคที่จะเป็นสาวกของพระเยซู คือคนที่ตัดสินใจแน่วแน่ ไม่เป็นคนสองจิตสองใจ เหยียบเรือสองแคมนะครับ คือพระองค์ไม่ได้ห้ามการร่ำลาครอบครัว แต่พระองค์กำลังพูดจี้ใจดำให้ชายคนนี้อย่าเป็นคนสองจิตสองใจครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดนิดหนึ่งแล้วก็ทบทวนตัวเองว่าคุณจัดอยู่ในคนประเภทไหนใน3ประเภทนี้หรือเปล่าครับ ถ้าใช่เฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คงเป็นโอกาสดีที่จะได้อธิษฐานสารภาพและกลับใจใหม่แล้วล่ะครับ มาดูกันต่อในลูกาบทที่10นะครับ พระเยซูก็ได้แต่งตั้งสาวกอีก70คนให้ออกไปประกาศอาณาจักรของพระเจ้า แต่พระคัมภีร์บางเล่มเขียนว่า72คนนะครับ คือ คราวนี้ก็ส่งออกไปเป็นคู่ๆเหมือนเดิมนะครับ ก็เท่ากับ35คู่ เห็นไหมครับพี่น้อง การออกไปทำพันธกิจของพระเจ้าจะออกไปเป็นคู่ๆอีกแล้วนะครับ ดังนั้น รับใช้พระเจ้าก็ควรจะอธิษฐานทูลขอคู่บัดดี้ไปด้วยกันนะครับ รอบที่แล้วเป็นครั้งแรกก็เป็นสาวกวงใน12คน แต่รอบนี้พระเยซูฝึกงานสาวกวงนอก70คนนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าสาวกวงในสุดมี3คนคือเปโตร ยากอบและยอห์น ส่วนสาวกวงในถัดมามี9คน และสาวกวงนอกสุดมี70คน การแบ่งแยกวงในและวงนอกดูได้จากอะไรครับ ก็ดูได้จากระดับความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเยซูนะครับ ใครที่ติดสนิทกับพระองค์มากก็อยู่วงใน ใครห่างๆไม่ค่อยใช้เวลาใกล้ชิดกับพระองค์ก็อยู่วงนอก ยิ่งอยู่วงในติดสนิทมากก็ยิ่งเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า แล้วจะติดสนิทกับพระเยซูได้อย่างไร วิธีง่ายๆก็คือ คุณก็เฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ คือวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณให้บ่อยที่สุดนะครับ ถ้าคุณคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอด 24 ชั่วโมงใน 1 วันและทุกๆวัน คุณก็จัดว่าเป็นสาวกวงในที่สุดนะครับ ถ้าคุณคุยกับพระองค์แค่วันอาทิตย์ตอนไปโบสถ์คุณก็เป็นสาวกวงนอกสุดไงล่ะครับ พระเยซูสั่งสาวก 70 คนนี้ให้ล่วงหน้าไปก่อนในเส้นทางที่พระองค์กำลังจะไป แล้วพระองค์ก็พูดกับเหล่าสาวกว่า ทุ่งนาเหลืองอร่ามแล้ว งานเก็บเกี่ยวก็มีมาก แต่คนงานยังมีน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเจ้าจงทูลขอผู้เป็นเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยว ผู้เป็นเจ้าของนาให้ส่งคนงานมายังทุ่งนาของพระองค์ แล้วพระเยซูก็พูดต่ออีกว่า เราส่งพวกเจ้าออกไปเหมือนลูกแกะท่ามกลางสุนัขป่า อย่าเอาถุงใส่เงินหรือย่ามหรือรองเท้าไป และไม่ต้องแวะทักทายใครระหว่างทาง ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า เจ้าของทุ่งนาคือใคร ทุ่งนาที่เหลืองอร่ามหมายถึงอะไร คนงานที่มีน้อยหมายถึงใคร พระเยซูสอนสาวกให้อธิษฐานขออะไร พี่น้องที่รักเรมาที่ผมได้รับก็คือ เจ้าของทุ่งนาหมายถึง พระเจ้าพระบิดา ซึ่งเป็นเจ้าของจิตวิญญาณทุกดวงของมนุษย์บนโลกนะครับ ทุ่งนาเหลืองอร่ามหมายถึงข้าวในทุ่งนาออกรวงเป็นสีเหลืองอร่ามแล้ว พร้อมให้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ส่วนคนงานที่มีน้อยหมายถึงสาวกของพระเยซู ก็คือคริสเตียนเราที่เต็มใจรับใช้พระเจ้า การเก็บเกี่ยวก็หมายถึงการออกไปประกาศข่าวประเสริฐนำคนรับความรอดพ้นบาปรอดพ้นจากการถูกพิพากษา และนำพวกเขาเข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้า โดยทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ สรุปก็คือ พระเยซูสอนให้สาวกอธิษฐานทูลขอคนงาน ก็คือขอให้มีคนมาช่วยประกาศข่าวประเสริฐมากขึ้นนะครับ เพราะว่าทุ่งนาพร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว พี่น้องที่รักสำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนชาวไทย ซึ่งมีไม่ถึง 1% ในตอนนี้ของประชากรในประเทศไทย ทุ่งนาของพวกเราที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วก็คือชาวไทยอีก 99% ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ยังไม่รู้จักพระเยซู ยังไม่ได้รับความรอดบาปและรอดจากการถูกพิพากษานะครับ เราควรอธิษฐานทูลขอคนงานมาช่วยให้มากขึ้น แต่การขอคนงานคืออะไร ถ้าคริสเตียนมีแค่ 1% จะมีคนงานเพิ่มจาก 1% ได้อย่างไรครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าคนงานของพระเจ้า 1% นี้แหละ ซึ่งเป็นคริสเตียนที่ควรจะต้องเติบโตนะครับ คือมีความเต็มใจรับใช้พระเจ้า เพราะรักพระเจ้า รักพระกิตติคุณ รักคนบาปและรักคนหลงหาย ไม่เพียงเท่านี้ เขาจะต้องมีทักษะในการร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ เพราะบางทีคริสเตียน 1% นี้ก็ยังเก็บเกี่ยว ได้ ไม่เป็นนะครับ คือ คนที่เก็บเกี่ยวเป็นก็อาจจะมีเพียงแค่ 0.01% เท่านั้น ดังนั้น เราจึงต้องเริ่มต้นจากการอธิษฐานเผื่อคริสเตียน 1% นี้ซะก่อนนะครับ ให้เติบโตเข้มแข็งจนมีใจรับใช้พระเจ้า และมีทักษะในการร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ และรับใช้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ แล้วคริสเตียน 1% นี้แหละ จึงจะออกไปเก็บเกี่ยวได้มากขึ้นนะครับ พี่น้องที่รักนี่จึงเป็นที่มาของพันธกิจ Big Miracle ซึ่งมีเป้าหมายรับใช้พระเจ้าด้วยการประกาศและบุกเบิกตั้งคริสตจักรใน 80,000 ชุมชนทั่วไทย ชาวบ้านในชนบทเป็นทุ่งนาที่เหลืองอร่ามแล้ว แต่ยังขาดคนงานไปเก็บเกี่ยว พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เร้าใจให้ผมแบ่งปันคลิปในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวต่างๆ อย่างต่อเนื่องทุกวัน เพื่อหนุนใจและเสริมสร้างพี่น้องคริสเตียน 1% นี้ในจังหวัดต่างๆ ทั่วไทยให้เติบโตเข้มแข็งขึ้นในพระคุณความรักของพระเจ้า เป็นคน 1% ที่จะออกไปเก็บเกี่ยวคนอีก 99% ในทุ่งนาของพระเจ้า พี่น้องครับถ้าคุณเป็นคริสเตียนไม่ว่าจะอยู่ในคริสตจักรใด อยู่ในความเชื่อนิกายใด ถ้าบังเอิญได้มาฟังคลิปเฝ้าเดี่ยวที่ผมแชร์ไว้ใน YouTube ช่องนี้ และอยากเข้าร่วมพันธกิจ Big Miracle ก็แอดไลน์ทักมาคุยส่วนตัวได้ที่ Line ID Big Big 477 BIG BIG 477 นะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องลาออกจากคริสตจักรของคุณ เพราะคุณสามารถร่วมพันธกิจนี้ได้เลย ในจังหวัดที่คุณอยู่นั่นแหละครับ ผมเองเป็นนักธุรกิจคริสเตียนนะครับ ไม่ได้เป็นศิษยาภิบาลประจำโบสถ์ใดโบสถ์หนึ่ง คุณไม่ต้องกลัวว่าจะต้องย้ายโบสถ์จากโบสถ์คุณมาอยู่โบสถ์ผมนะครับ ในการเข้าร่วมพันธกิจ Big Miracle คือเรามีนิมิตเป้าหมายที่จะใช้ธุรกิจที่ทำอยู่เพื่อทำพันธกิจ แต่ชีวิตผู้คนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านำชาวไทยมารับความรอดให้ได้มากที่สุด ผมไม่ได้มุ่งสร้างอาณาจักรของตัวเองนะครับ แต่มุ่งสร้างอาณาจักรของพระเจ้า ผมจึงไม่ได้สนใจว่าจะเป็นคริสเตียนจากคณะนิกายความเชื่อใด ขอเป็นเพียงคริสเตียนที่เชื่อในการเขียนของพระเยซู เชื่อในการไถ่บาปของพระเยซู เชื่อในการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในคริสเตียนเราทุกคน ใครเชื่อแบบนี้ก็ถือว่ามีนิมิตเป้าหมายเดียวกัน ไม่ต้องมามัวขัดแย้งกันด้วยความเชื่อหยุมหยิมที่แตกต่างกัน แล้วก็มาแตกแยกกันจนขาดพลังในการรับใช้ในการเป็นอวัยวะในพระกายของพระคริสต์นะครับ เรามาโฟกัสไปที่ทำอย่างไรให้ชาวไทยอีก 99% ได้รับความรอดดีกว่าครับ แบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นคริสเตียนที่เกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้าครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้เรามาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์ข้อความลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์ข้อความว่าเฝ้าเดี่ยววันนี้คุณได้รับเรมาพิเศษอะไรบ้าง ที่ประทับใจที่สุด พระวิญญาณได้หนุนใจหรือเสริมสร้างอะไรคุณบ้าง พระองค์ได้เร้าใจคุณในเรื่องใดหรือไม่อย่างไร คุณจะตอบสนองอย่างไร ต่อเสียงของพระวิญญาณนะครับ ให้คุณเขียนลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อนะครับ พี่น้องมาดูว่าการเดินทางของพระเยซูที่กำลังมุ่งหน้าลงใต้ไปแดนประหารในกรุงเยรูซาเล็ม เกิดอะไรขึ้นอีกบ้างกับพระองค์และเหล่าสาวก มีแผนการอะไรของพระเจ้าในระหว่างการเดินทางนี้ สนุกเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่าพลาดติดตามตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ